ต้มหมูเปรี้ยวแล้วมาเลย
โอ้อร่อยเลย
เก่งคั่วว่าต้ม
ตอนนั้นที่เราได้ขอท่อไป หาให้ไปกินกันก็ได้นะ
อย่า
ปนั้นดีว่า
สวัสดีครับวันนี้เรามาที่สุราษฎร์นะครับ เรามาสวนสุขของแม่ย่ากันนะครับ เดี๋ยว วันนี้เรามาฝึกงานครับ รูปแบบของการ แต่งทางปาล์มแทงลูกจะทำกันยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ วันนี้มากับพี่สาวสุดที่เลิฟแล้วก็พ่อลุงนะครับ
นี่ไปทางอันเลยได้
นี่แม่ย่าของเราครับผม เดี๋ยวเราไปลองกัน ไปทานอาหารกันก่อน เติมพลังงานกันก่อน เดี๋ยวไปลุยกันครับ ครับและตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงสวนสุขของแม่ย่าแล้วนะครับ ผลงานของแม่ย่าดูนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นยูนินะครับ ตัวนี้เป็นยูนิ ครับผมได้ ไป ซื้อเมื่อ กี่ปีแล้วนะแม่นี่5 ปีเศษๆนะครับ ก็ช่วงประมาณ เดือนนี้แหละ ครับผม วันนี้หน้าที่ของเรา มาดูงานก็คือเราจะมาตัด แต่งทางปาล์มนะครับ ก็มีพี่สาวสุดที่เลิฟแล้วก็แม่ย่านะครับ พี่หลวง ครับเป็นผู้ แทงทาง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการแทงเราจะทำกันอย่างไร ไปทำกัน เอานะครับแล้วก็เราก็จะมา ลงมือกันเลยนะครับ ว่าวิธีการแทงมันเป็น เยี่ยงไร ครับเสียมที่เราเลือกใช้วันนี้ก็น่าจะประมาณสัก3 นิ้ว นะครับ หน้าอยู่ประมาณ3 นิ้ว จากการศึกษา
ไม่ทราบดี
มาแล้วเราก็จะ แทงตรงบริเวณที่มันนุ่มๆนะครับนุ่มๆระวังนะครับคนไทย
โลโก้ ตัวนี้ลงตัวนี้ ที่บุญได้หนึ่ง มันออกอะ มาตรงกลางปีกลางที่
การมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปแทง รอบๆสวนกัน โอเคขอบคุณครับ เพิ่งรับมาว่า อันเล็กอันนั้น แล้วก็สำหรับต้นนี้นะครับอยู่นี้นะครับ อยู่นี้ยังได้เครดิตกัน นะ10
2 3 ลาย
ลองนับดูนะครับ1 2 3 4
หน่อยกัน
5 6 7 8 9 10 11 12 12หรือเปล่า
14 13
นับไปก็งงๆนะครับ
สี่กัน
โอเคเดี๋ยวไปดูงานกันต่อ ที่เรา ตัดแต่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ยึดหลักพี่หมูนะครับ พี่หมูเป็นปรมาจารย์ ในการแทงสวนในการทำสวนปาล์มนะครับปาล์มน้ำมัน ก็ เกลา ให้ต้น มัน โคนมันเจริญงอกงามดีให้มัน ใหญ่ให้มันโคนใหญ่ เพื่อที่ จะ ส่งผลให้แตกทลาย ได้เยอะๆนะครับ ครับอันนี้ก็คือ สวนสุขของแม่ย่านะครับ เราก็คงจะ มาศึกษางานกันสักระยะหนึ่ง ก่อนที่ ในสวนสุขของเราจะเก็บผลผลิตได้ ครับผมรูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับดกอยู่ ครับสำหรับ Break Time วันนี้เราก็ได้ ทุเรียนมาจากสวนป้าแดงนะครับเป็นทุเรียนบ้าน ซึ่งดูนะครับ โอ้โหมันน่ากิน เสียเหลือเกินเป็นรูปหัวใจด้วยนะครับ หวานไหมครับ
สุดยอดค่ะหวานมาก
สุดยอด
อร่อยมากขอบคุณป้าแดงนะคะ
โอเค
ป้าแดงแม่พี่ขวัญ
อร่อยไหมครับ
รถพื้นเสียอันนู้น
ผู้กำกับ
ผู้กำกับของเรานะครับ ยอดเสือเราก็ต้องมาบำรุงกันอีกนะครับ ดูว่า เขาเสียเพราะว่าศัตรูพืชหรือว่า ไม้หล่นทับนะครับ โอเคขออนุญาตกิน ทุเรียนก่อนนะครับ ครับและนี่ก็เป็น <coughs> ผลผลิตจาก ในสวนสุขของแม่ย่านะครับ ขี้ยางนะครับ เรียกขี้ยางภาษาใต้ ครับ ก็ได้ หนึ่งกระบะ น่าจะอยู่ประมาณสัก4 ถึง ผมว่าน่าจะอยู่400 กิโล คาดว่านะครับ ยังไม่มีประสบการณ์ในการ บรรทุกขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปหาร้านรับซื้อกันนะครับ ไปกัน เจ้าของ สวนมาแล้ว ไป อันนี้ก็เป็นสถานที่รับซื้อเศษยางนะครับเศษยาง ซึ่งวันนี้น้องดำก็บรรทุกเศษยางมา ที่ร้าน
ภารกิจฝึกงานในสวนแม่ย่าครั้งนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวได้ยังไงเราจะมาฝึกกันต่อในรอบหน้า สวัสดีครับ